สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับกอดส่องลุงครูสู่บอดถอยมาพบมาพอกันอีกพี่น้องดนนานแล้วบุเมาเจอกันก็ห่างหางหายเป็นอาทิตย์กว่าเนาะบุเร่ติดต่อกันวันนี้มากกินเข่าแลกน้ำกันพี่น้องหิวเข่าก็เลยเฮ็ดสิ้นสิ้นหลอดกินสิ้นหลอดข้าวเหนียวจำแก้วบองพี่น้องแบบสิ้นหลอดแบบบ้านเฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดสิ้นหลอดเฮ็ดสิ้นกวางเฮ็ดสิ้นกวาง กวางแคริบูหรือว่ากวางหิมะพี่น้องเห็ดใส่เอือบเอือบใส่หัวเชียงคย่ใส่ใส่กระเทียมแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆใส่กุฎีปีกมาซุกขอนอนพี่น้องมามันเข่าแลกนน้ำกันซแซ่บๆก็เบาๆหลายาย้ายหทางแน่เนาะกินพวกฮ้อนฟ้อนพวกเม่าเลยนาะนแซ,ซ่บๆน้ำกันพี่น้องเนอะรู้อยู่น้ำกันจำเจียวเจียวบอกพี่น้อง มันขึ้นหรอพี่น้องอ้อมหอยนขึ้นไข่เป่นอ่ะเขาเขาซอยหวนไข่เธอมากบ้างหวออนึ้นไข่อ่อนๆแล้วก็มาต่ำจนมันแตกนะ่ะตัวนี้อยากแห้งกันนอยแต่ตอนยายๆยังเซียมนั้นพอดีสีกอ่ะ mình đang nhầm được từ hồi sinh khay mình hòm nhổm nhầm chào rất vui nha ึเสื่อขามนลยพี่น,นอ้องตอนใหญ่ๆสีออกมามันจะนุ่มทั้งในพี่น้อง เขาเอือบได้เนาะกินบนจำแกวก็ได้กินจะมันกับมันเข้าเนื้อขนงเา้า เขาเกือบได้มันจะหวานอ่ะ ขเขาเหนียวยังห่อนอยู่เจ้าเจ้าบอกมีหนังเข้มมีหนังน้ำมาไป็นองอที่มันยังนังนง่นนุม่ม เราหเห็ดเราอเห็ดตอนไงไว้พอเห็ดกินเองน้อะบาดนี้มันขอมันแหงมันจะแหงทั้งนอกเป็นบอกพี่น้องทั้งในมันจึงนุ่มนุ่มฮาเก็บเลยบัวตองให้มันแหงหลายฮาเก็บเอาเขาใส่ฟรอสเซนไว้เวลาเขาจะปิ้งเขาก็กมาปิง้งเวลาปิ้งมันจะน้ำทั้งในมันทั้าเป่ามันจะเป็นน้ำบอกมากว่า มันจะนุ่มมันจะหวานจต่ตะบาจแตแห้งหลายเนี่ยมันก็จุดแข็งเนาะเนียเขาไปเห็ดนั่นก็ได้เนี่ยไปเห็ดอ้าหลาม ชีวิตเด็กบ้านนอกเด็กกินเขากับสินบส้นหลอดบายสิ้นหลอดโอ้โแล้วเงี้ยานคักแล้วมม่อมบกอกอย่าปับกล่องนิดนึงก่อง นี่คือดตอนนึงกับข้าเหนียวปั้นนึงก็ไปแล้วเหมนเดรืองเห็ดเวียบไปเห็ดให,หน้า,อา,าเอียงง่วนแรงไข่ ห่อวัดสิ้นหลอดเนาะในเมืองในปิ่นก็อาจจะเป็นวัดสิ้นแหงนม,มัง้งไทยก็วัดสิ้นแหง มันหอมกวาจจนไข่กินสมุนไพรหวานใี่ไหม cái chín lên cái xem kính con bộ tam treo cái này kính tam lộn กินตอนเดียวก็อิ่มแล้วไปน้องตอนไงอ่ะกินตอนนี้เนี่ยไปเห็นอาอร้านสอนตอนกับพ่อเราตอนไงเลยตอนเค็มันไงได้พอพี่ไหมบัแหงมัคคดเขามันปิงล่ะกินมาตอนไงเดอะ ขาหลังมันขาเทยกวางหิมอ่ะ <c oughs> ไม่มงคนหนึ่งจะกินน้ำแบ้ตึดใจกลับไปเห็ดไปเห็ดงไปตำเพราะหัาังใกล้ใส่เราบม่ได้ตำบัอ่านว่าม,ามากักเรามา,มาตากเลยหัวจะใครกับซ้นมันบากสาม,มากีกันมันแย่กัน มันบกเขากันน่ะ<อ>เนี่ยเขาต้องต่ำเนี่ยต่ำให้มันแหลกเขาตํำบ่แหลกมันจะบกเขาเนื้อขเขาหนังได้เพี่น้องน้ำโพชิ้งไข่มันก็บอกมันกบับบกเขาเนี่ยบะแล้วถ้าไปปากมันกัดพวกนี้ขึ้นครับ เกษาข้ามเต้นนี้นะน้องหนังกลผู um <aka> ้มากอะน้ำซ่า นั่นกินกล้ามสามีฟ้องเขากันลำ,ลำเๆกอนนี่ยมาแคะกินชิ้หลอดกึ้ก็ค่อยอยำเงี้ยยำไว้มันจะได้รสชาตินั่นก็ค่อยอยำมั้งหน้าม,มันจะออก เดี๋ยอตลลอืมสีกินน้ำซีแลีว,ๆๆลวพไปนอกโอ้ขามมากไปหนึน สายซอยก็ได้อยบมบักมักสีจุดบบนนีสนสส้ส่วนผสมของผู้ขาครับแะตามแกงซอบก็มี้ยัวชิ้นไข่กระเทียม ตำใช่กันหลังจากนั้นก็แล้วก็เครื่องปรุงมาผสมกับคือน้ำซีอิวลวหรือฟ้าเขียวเลมันหอมผงผงนัวผงนัวผงผงรลน่ะรสด,ดีเขาจะใส่นั่นก็ได้หรือสใส่ในรากามี่น้ำมันหอยส่วนผสมพริกไทยเท่านั้นอ่ะอันนี้สูตรพื้ขานนะคนอื่นอาจจะมีสูตรอย่างอื่นอีกเติม แล้วแต่ความหมักของไปความั่นไปน้องโมงมีสูตรตายโตัวแล้วสูตรไผ่ก็สูตรมั่นอ่ะอใอ้มันออกมาแซ่กก่ถือว่าแท่กได้ล่ะเรื่องหนาวความผู้ขาครับตาจะหนาฮิตเตอร์หมุนใจนะตาจะนอกบ่ราอะไรได้มันหนาว ถามในเฮือนอหอมกลุ่มหอมอย่างก็จนสีฝาเกี้ยวอ่ะกินมันหอมว่าเอาตัวนี้เราไปน้องอืมน่ตัวนี้ก็จงไว้กินข้าวหนาแต่ว่าไปนั่นอีกข้าวหนาในกระสิที่แห้งนะบัดเนี้ย กินตอนนี้ปพุดิแซบเลยนี่เอาไปอุ่นในข้าวหนามาันช่แห้งสิแข็งแต่กินตอนนี้นี่พุดิคักเลยนี่เคยไว้เจอกันไหมพี่น้องเจอกันโกนะันนณา